คิดเงินพี่เมย่าเท่าไหร่นะ
150,000.
150,000 มานี่ มานี่ เถอะมานี่ ให้ของขวัญเราสักเล็กน้อย พี่ซื้อเนี่ย จาก 150,000 พี่ซื้อให้ 500,000 นะ
หลายโพด บ่กล้าเอา
หลายโพดเหรอ
เกรงใจ
งั้นให้ 1,000,000 ได้ปะล่ะ ถ้างั้นน่ะ เอาไหม ให้ 1,000,000
เกรงใจเอื้อยเมย่า
มานี่ ไม่ต้องเกรงใจ มานี่ กลัวอะไร ให้ 1,000,000 เอาไหม
เอา
เอาไปฝากน้อง
ดีใจ ตัวสั่นเลย
ตัวสั่นหมด
โอ้โห พี่น้อง เป็นคลิปวิดีโอที่เห็นแล้วน่าประทับใจเนาะพี่น้อง นี่แหละคำว่าที่มาคำว่าบ้านพี่เมืองน้องทุกคน สิ่งที่คนไทยมอบให้คนลาวเนาะ ซึ่งเป็นคลิปวิดีโอที่น้องรัตน์เห็นแล้วแบบปลาบปลื้มใจแทนคนลาวทุกคน ที่คนไทยเนาะ เอ็นดูทุกคน เอ็นดูคนลาวเนาะ พร้อมที่จะซัพพอร์ตให้โอกาสเนาะ นี่แหละเป็นหยังคนลาวจึงฮักคนไทยทุกคน เพราะว่าคนไทยนี่พร้อมที่จะซอยสู้ทุกอย่าง ซึ่งเป็นคลิปวิดีโอที่น้องน้อยเนาะพี่น้อง ไปขายของเนาะ ขายของตามริมทางทุกคน ซึ่งพี่เมย่าซึ่งเป็นคนไทยพี่น้อง ไปเห็นคลิปวิดีโอทุกคน แล้วก็เอ็นดูสงสารหั้นแหละพี่น้อง เพราะว่ากายไปกายมาทุกคน ของน้องที่ขายกะบ่ค่อยมีคนที่จะซื้อซอยพี่น้อง เพราะว่าช่วงนั้นก็เป็นช่วงหน้าฝนแหน่พี่น้อง พายุฝนลมเข้าเนาะ ซึ่งพี่เมย่าไปเห็นทุกคน เอ็นดูเนาะ สงสารทุกคน ไปซื้อของซอยน้อง และน้องคนนี้ยังเป็น สิว่าเป็นเสาหลัก หรือว่าเป็นคนที่แบบหาเงินซอยครอบครัวว่าซี้ซะพี่น้อง หาเงินซอยครอบครัว ออกจากการฮ่ำการเฮียนเนาะ เพื่อมาสู้ชีวิตเนาะ หาเงินซอยพ่อแม่ทุกคน ส่งน้องเรียนหรือว่าเลี้ยงน้องเนาะ เห็นแล้วแบบ โอ้โห บอกได้เลยว่าน้องคนนี้ใจสู้แฮงทุกคน และที่สำคัญนะ พี่เมย่าหรือว่าพี่เมย่า ซึ่งเป็นคนไทยเนาะพี่น้อง ไปเห็นน้องเพิ่นขายเนาะ ขายของหรือว่าขายข้าวหลาม ขายไข่ปิ้งทุกคน จึงเข้าไปซื้อซอยพี่น้อง เข้าไปซื้อซอย แล้วก็ให้กำลังใจน้องเนาะ ด้วยเงินทุกคน เพื่อเป็นทุนในการ เพื่อเป็นกำลังใจแหละพี่น้องในการขายของเนาะ มาเบิ่งมาชมคลิปวิดีโอนำกันว่าจะเป็นจั่งใดเนาะพี่น้อง สบายดี สบายดีพี่ๆ FC ทางฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งลาวนำเด้อจ้า มาพบมาพ้อกันอีกแล้วเนาะพี่น้อง ซึ่งมื้อนี้น้องรัตน์ไปเห็นคลิปของพี่เมย่าทุกคน พี่เมย่าเป็นคนไทยเนาะ คือ ບອກໄດ້ເລີຍວ່າຄຳວ່າເນາະ ລາວໄທເປັນບ້ານພີ່ເມືອງນ້ອງນີ້ບໍ່ເກີນຈິງພີ່ນ້ອງ. ເພາະຫຍັງ? ເພາະວ່າຄົນໄທນະ ເຫັນຄົນລາວນະ ເພິ່ນຈະເອັນດູທຸກຄົນ ເອັນດູສົງສານ ພ້ອມທີ່ຈະຊ່ອຍເຫຼືອຊັບພອດທຸກຢ່າງ. ເຊິ່ງຄລິບວິດີໂອນີ້ນ້ອງລັດກໍໄປເຫັນເນາະພີ່ນ້ອງ ໃນແອັບຕໍ່ຕໍ່ ຫຼືວ່າແອັບຕິກຕັອກເນາະພີ່ນ້ອງ ເຊິ່ງເປັນຄລິບຂອງພີ່ເມຍ່າທຸກຄົນ ເຂົາໄປຊ່ວຍເຫຼືອນ້ອງເນາະ ນ້ອງຄົນລາວ ນ້ອງນ້ອຍເນາະພີ່ນ້ອງ ທີ່ຂາຍຂອງແຖວແຄມທາງ ຫຼືວ່າລິມຖະໜົນນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ເຊິ່ງພີ່ເຂົາກໍໄປເຫັນນ້ອງທຸກຄົນ ຊ່ວງນັ້ນກໍຈະເປັນຊ່ວງຝົນຕົກ ຫຼືວ່າພາຍຸເຂົ້າຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ການທີ່ຄົນເຮົາເນາະໄດ້ຮັບການຊ່ອຍເຫຼືອ ບອກໄດ້ເລີຍວ່າເປັນສິ່ງທີ່ດີເລີຍກໍວ່າໄດ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ເຊິ່ງນ້ອງລັດເຫັນຄລິບນີ້ແລ້ວຍັງປາບປື້ມໃຈເນາະ ແທນນ້ອງເພິ່ນເນາະ ດີໃຈແທນນ້ອງເພິ່ນທຸກຄົນທີ່ມີຄົນມາຊັບພອດ ມາຊ່ອຍເຫຼືອເນາະ. ເຊິ່ງນ້ອງເອງກໍເປັນນ້ອງນ້ອຍຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ອາຍຸຍັງໄມ່ເຍອະທຸກຄົນ ແຕ່ອອກມາທຳງານເນາະ ລ້ຽງນ້ອງທຸກຄົນ ລ້ຽງນ້ອງ ລ້ຽງ ເພື່ອແບ່ງເບົາພາລະໃນຄອບຄົວພີ່ນ້ອງ. ເຫັນແລ້ວແບບ ໂອ້ໂຫ ບອກໄດ້ເລີຍວ່ານ້ຳໃຈຂອງຄົນໄທນີ້ຍິ່ງໃຫຍ່ແຮງພີ່ນ້ອງ. ເປັນສິ່ງທີ່ເຮົາເຫັນແລ້ວແບບປະທັບໃຈນະທຸກຄົນ. ເພາະຫຍັງ? ເພາະວ່າກວ່າທີ່ຈະຫາເງິນໄດ້ແຕ່ລະມື້ນີ້ມັນບໍ່ແມ່ນງ່າຍໆເນາະ. ກວ່າທີ່ຈະເກັບໄດ້ ກວ່າທີ່ຈະມີຄົນມາຊື້ຊ່ອຍນີ້ກະຫາຍາກເດ້ພີ່ນ້ອງ ຊຸມື້ນີ້ເນາະ. ເຊິ່ງຄລິບນັ້ນກໍຈະເປັນຄລິບຂອງພີ່ເມຍ່າທຸກຄົນ ເປັນຊ່ວງໜ້າຝົນອີກ ການຄ້າການຂາຍມັນກະຈະຄ່ອນຂ້າງລຳບາກແດ່ທຸກຄົນ ຊ່ວງໜ້າຝົນກະບໍ່ຄ່ອຍມີຄົນມາຊື້ຊ່ອຍເນາະ. ພີ່ເມຍ່າກໍໃຈດີທຸກຄົນ ເຂົ້າໄປເນາະ ອຸດໜູນນ້ອງທຸກຄົນ ເພື່ອຢາກໃຫ້ນ້ອງນີ້ໄດ້ກັບບ້ານເລັວໆເນາະ ແລະເຊີໄພນ້ອງອີກທຸກຄົນ ໃນຈຳນວນເງິນເນາະ 1 ລ້ານກີບ. ປາດ ພີ່ນ້ອງ ຄື 1 ລ້ານກີບນີ້ບໍ່ແມ່ນຫາງ່າຍໆເລີຍນະ ກວ່າທີ່ຈະຫາເງິນໄດ້ແສນ 2 ແສນກີບນີ້ ຖືວ່າຍາກນະທຸກຄົນ ແລະຖືວ່າຍາກເນາະພີ່ນ້ອງ. ແລະພີ່ເມຍ່າກໍເຊີໄພເນາະ ເຊີໄພທຸກຄົນ ນ້ອງຈຳນວນເງິນ 1 ລ້ານກີບ. ມາເບິ່ງມາຊົມຄລິບວິດີໂອນຳກັນທຸກຄົນວ່າຈະເປັນແບບໃດເນາະ. ເຊິ່ງນ້ອງລັດເຫັນແລ້ວແບບ ໂອ້ໂຫ ສຸດຍອດຈິງໆທຸກຄົນ. ນີ້ແຫຼະຄືນ້ຳໃຈຂອງຄົນໄທ. ມາເບິ່ງມາຊົມຄລິບວິດີໂອເຕັມນຳກັນເນາະພີ່ນ້ອງ ວ່າຈະເປັນຍັງໄງທຸກຄົນ.
รู้ใช่ไหม ไปตั้งนานแล้ววนกลับมาก็ยังอยู่เท่าเดิมเลย ไม่มีใครอุดหนุนช่วยเหรอลูก เอาหมดเลยได้ไหม
ໄດ້.
คิดเงินเท่าไหร่
ອັນນີ້ໄມ້ໜຶ່ງ 20,000 80 อันนี้เอาสามบั้ง 50 ນຳ.
สามบั้ง 50,000 หนูชื่ออะไรนะลูก?
ຊື່ລີ.
ชื่อลี
อ๋อ อันนี้
พ่อกับแม่ไปไหนคะ?
ແມ່ໄປເຮັດວຽກ.
เราก็ต้องเฮ็ดเวียกช่วยพ่อกับแม่ใช่ไหม เราอายุจักปีละจ๊ะ?
15.
15 สู้ไหม?
สู้.
ดูแลน้องกี่คนคะลูก?
ນ້ອງເຮົາສີ່ຄົນ.
เราเป็นพี่คนโตไหมหรือว่า
ເປັນເອື້ອຍຄົນໂຕ.
อันนี้คิดเงินพี่เมย่าเท่าไหร่นะ?
150,000.
150,000 มานี่ มานี่ เถิบมานี่ ให้ของขวัญเราสักเล็กน้อย พี่ซื้อเนี่ย จาก 150,000 พี่ซื้อให้ 500,000 นะ
ຫຼາຍໂພດ ບໍ່ກ້າເອົາ.
หลายโพดเหรอ?
เกรงใจ
งั้นให้ 1,000,000 ได้ปะล่ะ ถ้างั้นน่ะ เอาไหม ให้ 1,000,000
ເກງໃຈເອື້ອຍເມຍ່າ.
มานี่ ไม่ต้องเกรงใจ มานี่ กลัวอะไร ให้ 1,000,000 เอาไหม?
ເອົາ.
เอาไปฝากน้อง
ດີໃຈ ໂຕສັ່ນເລີຍ.
มือสั่นหมด ทำอะไรให้พี่อย่างหนึ่งได้ปะ?
ເຮັດອີ່ຫຍັງ?
ง่ายมากๆ เลย ลองบอกความรู้สึกเราให้น้องเราได้รู้สิว่าเรารู้สึกยังไงที่ต้องเสียสละตัวเองมาหาเงินเลี้ยงดูน้องเนี่ย
ຕື່ນ ບໍ່ຮູ້ຈັກຊິເວົ້າ.
เว้าแค่นี้แหละ บอกเขา
ຮັກນ້ອງເດີ້ ຂໍໃຫ້ນ້ອງໂຕມາມີຊີວິດທີ່ດີ ບໍ່ຕ້ອງມາຂາຍເຂົ້າຫຼາມແບບນີ້.
โปรดจงรู้ว่าที่ฉันทำลงไป ฉันทำไปเพื่อใคร โปรดจงเห็นทุกความตั้งใจ ฉันพร้อมทุ่มเทขนาดไหน หยาดเหงื่อฉันยินดีเสียไป น้ำตาฉันยินดีรินไหล ฉันนั้นรักเธอจนหมดใจ ฉันรักเธอมากเท่าไร โปรดจง
ตามสัญญานะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 นี่ค่าข้าวหลามนี่ ดีใจไหม?
ດີໃຈ.
ฉันรักเธอจนหมดใจ ฉันรักเธอมากเท่าไร โปรดจงรู้
เก็บไว้นะ เผื่อไปดูแลน้อง มานี่ มานี่ เธอ เขาขออีก 500,000 สำหรับคนที่เสียสละตัวเอง อันนั้นน่ะ เผื่อไว้ดูแลครอบครัว อันเนี้ยให้รางวัลที่ตัวเองอ่ะตรากตรำทำเพื่อคนอื่น เก็บไว้ อยากจะซื้ออะไรอ่ะ ให้ตัวเอง พี่เมย่าเป็นกำลังใจให้นะ มีความสุขในชีวิตมากๆ นะ วันเนี้ยกลับบ้านสักทีเนาะ ไม่ต้องมานั่งเหงาเลย ไม่ให้กลับสักที ไป
ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ຄືນ້ຳໃຈທີ່ແທ້ຈິງເນາະ ທີ່ຄົນໄທມອບໃຫ້ຄົນລາວເນາະ. ບໍ່ວ່າຈະຄົນລາວນີ້ ບໍ່ວ່າຈະເຈີວິກິດຫຍັງທຸກຄົນ ຄົນໄທພ້ອມທີ່ຈະຍື່ນມືເຂົ້າມາຊ່ອຍເນາະ. ບໍ່ວ່າຈະເຈີເຫດການຮ້າຍປານໃດ ຄົນໄທກະເຫັນຕະຫຼອດພີ່ນ້ອງ ພີ່ນ້ອງຊາວໄທເຮົາພ້ອມທີ່ຈະຍື່ນມືເຂົ້າຊ່ອຍເນາະ. ກໍຄືເປັນຄລິບວິດີໂອຄລິບນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ເຮົາເຫັນແລ້ວແບບຊຶ້ງນ້ຳໃຈຂອງຄົນໄທນະ ທີ່ມີຕໍ່ຄົນລາວເນາະ. ບໍ່ວ່າຈະເປັນສິນນ້ຳໃຈເລັກໆນ້ອຍໆທຸກຄົນ ແຕ່ເພິ່ນກໍໃຫ້ດ້ວຍ ຄວາມຈິງໃຈ ໃຫ້ດ້ວຍຄວາມເຕັມໃຈເນາະ. ຄືນ້ອງເພິ່ນກະ ຄືນ້ອງຄົນນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ກະເປັນແທບຊິວ່າເປັນເສົາຫຼັກຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ຊ່ອຍຄອບຄົວເນາະ ຫາເງິນເນາະ ຂາຍຂອງທຸກຄົນ ລ້ຽງນ້ອງສີ່ຄົນ ເພື່ອຢາກໃຫ້ນ້ອງນີ້ມີຊີວິດທີ່ດີ ເພື່ອຢາກໃຫ້ນ້ອງນີ້ມີການສຶກສາທີ່ດີທຸກຄົນ ຍອມເສຍສະຫຼະເນາະ ຍອມເສຍສະຫຼະເພື່ອຢາກໃຫ້ນ້ອງມີຊີວິດທີ່ດີທຸກຄົນ. ນີ້ແຫຼະເປັນເດັກທີ່ກະຕັນຍູເນາະ ເດັກທີ່ກະຕັນຍູຮູ້ຄຸນທຸກຄົນ ຍ່ອມບໍ່ຕົກຕ່ຳເນາະ ມີຄົນທີ່ພ້ອມຈະຊ່ອຍເຫຼືອທຸກຄົນ. ນີ້ແຫຼະເນາະ ນ້ຳໃຈຂອງຄົນໄທ ບອກໄດ້ເລີຍວ່າລົ້ນເຫຼືອເນາະ. ເຮົາຈະເຫັນເລີຍວ່າປະເທດໄທນີ້ເພິ່ນໃຫ້ໂອກາດຄົນລາວເຮົານີ້ຫຼາຍເນາະ ບໍ່ວ່າຈະເປັນການຄ້າຂາຍເນາະ ການຄ້າຂາຍໃນຝັ່ງໄທ ເຮົາກໍຈະເຫັນເນາະພີ່ນ້ອງ ຊຶ່ງນ້ອງລັດກໍເຮັດຄລິບໃນຊ່ວງກ່ອນເນາະ ຄືປະເທດໄທນີ້ເພິ່ນໃຫ້ພີ່ນ້ອງຊາວລາວເຮົານີ້ມາຂາຍຂອງຕາມຕະຫຼາດນັດຂອງຝັ່ງໄທເລີຍທຸກຄົນ. ນີ້ແຫຼະຄືນ້ຳໃຈເນາະ ນ້ຳໃຈທີ່ແທ້ຈິງ ນ້ຳໃຈທີ່ຄົນໄທມອບໃຫ້ດ້ວຍຄວາມຈິງໃຈເນາະ. ບໍ່ວ່າຄົນໄທເຮົານີ້ຊິເຈີວິກິດການຫຍັງ ຄົນໄທນີ້ພ້ອມທີ່ຈະຊ່ອຍເຫຼືອຄົນລາວເນາະ. ເຫັນແບບນີ້ແລ້ວທຸກຄົນ ເຮັດໃຫ້ນະ ຄົນລາວເຫັນຄລິບວິດີໂອນີ້ໃຈຟູຂຶ້ນມາທຸກຄົນ. ເພາະວ່າຫຍັງ? ເພາະວ່າເຮົາຍັງມີເນາະ ບ້ານພີ່ເມືອງນ້ອງນີ້ຄອຍທີ່ຈະຊັບພອດເຮົາ ຄອຍທີ່ຈະໃຫ້ຊີວິດທີ່ດີກັບເຮົາແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ນ້ອງລັດເຊື່ອວ່ານ້ອງຄົນນີ້ນະ ຈະຈົດຈຳເນາະ ພາບດີໆທີ່ພີ່ເມຍ່າ ຫຼືວ່າທາງຄົນໄທ ຫຼືວ່າພີ່ຝັ່ງໄທເນາະ ມອບໃຫ້ທຸກຄົນ ຈົດຈຳໄປເຖິງໃຫຍ່ພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ເພາະວ່າຄັ້ງໜຶ່ງເນາະ ຄັ້ງໜຶ່ງເຮົາໄດ້ຮັບໂອກາດດີໆ ເຮົາໄດ້ຮັບນ້ຳໃຈເນາະ ຄວາມຕັ້ງໃຈຂອງພີ່ເຂົາທີ່ມອບໃຫ້ເນາະ ມອບໃຫ້ດ້ວຍຄວາມເຕັມໃຈ ມອບໃຫ້ດ້ວຍຄວາມແບບເອັນດູພີ່ນ້ອງ. ເອົາລະເນາະພີ່ນ້ອງ ສຳລັບຄລິບນີ້ນ້ອງລັດຂໍຈົບພຽງສ່ຳນີ້ເດີຈ້າ. ຝາກພີ່ໆ FC ກົດຕິດຕາມ ກົດໄລ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃນການທຳຄລິບຕໍ່ໆໄປເດີຈ້າ. ສຳລັບຄລິບນີ້ຂໍຕົວລາໄປກ່ອນ.